นะครับปลั๊กที่ใช้อย่างที่บอกนะครับ ต้องเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะฮะถ้าเป็นขาแบนมันจะเสียบไม่ได้นะครับ Triple Network สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับตั้มนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะตัวอุปกรณ์ที่เรานำมารีวิวก็คือเจ้าตัวนี้นะครับอุปกรณ์ Mi Wi-Fi Smart Plug นั่นเองนะครับก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองรีวิวกันดูสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับอุปกรณ์ Xiaomi แน่นอนนะครับเป็นแบรนด์ที่หลาย ๆ ท่านที่เล่นพวกอุปกรณ์ คือนอกจาก mobile มือถือแล้วเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์พวก smart home เนี่ยหลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักกันดีเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาในบ้านเรานะครับผมแล้วก็มีลงจำหน่ายบนช่องทางออนไลน์แล้วก็อาจจะมีออฟไลน์หลายๆช่องทางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Smart Plug นะครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อโดยใช้เขาเรียกว่า Wi-Fi ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งตัว Hub Gateway แต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ วิธีการใช้งานและตั้งค่าต่างๆนั้นมันง่ายขนาดไหนนะครับผมโอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ Smart Plug WiFi ตัวนี้เนี่ยเป็น global version นะครับ ไม่ใช่ China version อ่าโอเค แกะไปพร้อมๆกันปั๊บโอเค แกะเรียบร้อยนะครับ ถ้าดูจากรูปทรงด้านหน้าเนี่ย จากรูปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีช่องซ็อกเก็ตตรงกลางนะครับ เรียบร้อยก็มีคู่มือนะครับ หลายๆภาษามานี่ เป็นอย่างนี้ มีพลาสติกครอบเรียบร้อยก็แกะออกสักนิดนึงนั่นแหละครับ โอ้โห เหนียวเลยทีเดียวปั๊บนะครับอ่ะเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์ขาปลั๊กนิดหนึ่งนะฮะมันจะเป็นแบบกลมนะครับ แบบกลมแบบ อี ยู นั่นเองแบบยุโรปนะครับ ก็สำหรับใครที่มีปลั๊กที่เป็น wall plug แล้วก็เป็นลักษณะนี้ก็ใช้งานได้เลย หมายถึงว่าตัวตัวเต้ารับที่มันเป็นแบบว่ารับขากลมได้ หรือว่าถ้าอย่างปลั๊กพ่วงอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้เนี่ยโอเค มันก็จะเสียบเข้าไปได้พอดีนะครับ แต่ถ้าที่บ้านใครมันจะเป็นแบบมีแต่ขาแบนๆนะครับ ก็อาจจะต้องหาทางแปลงกันสักนิดนึงใช้อะแดปเตอร์แปลงก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่ได้มีผลอะไร แต่ว่าเน้นของที่มีคุณภาพนิดนึงนะฮะก็ตรงกลางไม่ใช่ตรงกลางตรงด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นช่องๆเนี่ยก็เพื่อที่จะเรานำเขาเรียกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆมาต่ออีกทีหนึ่งหัวปลั๊กที่จะอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะมาใช้ร่วมกับตัว Smart Plug WiFi ตัวนี้ได้เนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นแบบเดียวกับตัว Smart Plug เนี่ยครับสองขาเป็นแบบกลมเท่านั้นถ้ามีกราวมันจะเข้ามาเชื่อมไม่ได้นะครับผมโอเคเนาะ
Okay.
ทีนี้เรามาลองดูเลยแล้วกัน นะครับ ก็เสียบเข้าไปปึ๊บแบบนี้แต่ค่อนข้างจะแน่นเลยทีเดียว ก็จะมีไฟ indicator เรียกไฟเนี่ยขออนุญาตนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ กระพริบอ๋อโทษที ปิ๊บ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 สีส้มๆอยู่อ่าโอเคตรงนี้นะฮะ อันนี้คือก็ไม่ได้มีเสียงพูดเสียงอะไรเหมือนกับตัวพวก gateway โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับใช้งานเชื่อมต่อกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เสียบเข้ากับตัวปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีไฟสีส้มๆกระพริบอย่างที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ไม่เป็นไรปล่อยไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ไปดูในมือถือ นะครับของเราเลย ก็เปิดแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันตัวมี่ถ้าเรามีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไปสมัครไปอะไรให้เรียบร้อยก่อนตัวนี้นะครับ กด บวกแล้วก็ add device นะครับ อ๋อนิดนึงลืมบอกนะครับ ตัว Smart Plug Wi-Fi ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในบ้านเรา ฉะนั้นตรงจุดที่เราใช้งานนะครับจำเป็นที่จะต้องมีเขาเรียกว่าสัญญาณ Wi-Fi ไปถึงแล้วก็สัญญาณที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะดีหน่อยแล้วกันนะ เพราะไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดอาการเขาเรียกว่า delay ได้เวลาสั่งงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือเจ้าตัว
Okay.
Wi-Fi Smart Plug ตัวนี้จะรองรับการใช้งานของคลื่นความถี่ สองจุดสี่ นะครับ ฉะนั้นเวลาเราเลื่อนต่อถ้าอุปกรณ์ที่บ้านใครนะฮะมี Wi-Fi ที่บ้านเนี่ยนะครับเป็นแบบเขาเรียกว่าสองความส่วนใหญ่จะมีสองความถี่แหละนะครับ และแยกชื่อกันไว้เป็น สองจุดสี่ แล้วก็ห้านะครับ ให้เลือกมือถือที่เราจะใช้ตั้งค่าเนี่ยไปจับ Wi-Fi คลื่นที่เป็น สองจุดสี่ ก่อนอ่ะอย่างที่เห็นในมือถือเนี่ยเห็นไหมฮะ เรามี สองจุดสี่ กับ ห้า ไอ เอ็กซ์ สิบ สองขีดสอง จี กับขีด ห้า จี อย่างเงี้ยให้เราไปจับความถี่สองก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยกลับไปตั้งค่าที่ตัว Mi Home นะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับบางบ้านอาจจะมีเป็นตัว Mesh Wi-Fi ซึ่งเขาเรียกว่า เอ่อมันเป็นชื่อเดียวกันทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า ถ้าโดยปกติแล้วถ้าถ้าอย่าง Orbi เนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อเลือกได้เองตัวอุปกรณ์ Orbi นะครับว่า เออ Smart Plug ตัวนี้นะครับรองรับ สองจุดสี่ ก็เดี๋ยวให้ไปจับคลื่น สองจุดสี่ ที่ชื่อเดียวกันนี่แหละ นะครับลองดู เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่หน้าแอปอ่ะขออีกทีนะกดบวกแล้วก็กด add device นะครับ เราก็เลื่อนไปสักนิดหนึ่งจะอยู่ตรงคำว่า power switch เห็นไหมครับ power switch ตรงนี้ แล้วเราก็เลือก ตัว smart plug ที่เราจะ add นะครับ ก็ดูให้ตรงรุ่นนะครับว่าเป็นรุ่นไหน เห็นว่าจะมี Mi Smart Plug ซิก บี อ่ะไม่ใช่นะครับ ต้องเป็น Mi Smart Plug ที่เป็น Wi-Fi แล้วก็ที่มีเป็นหลุมๆเนี่ยหน้าตาแบบเดียวกันนะครับ ก็เข้ามาที่หน้านี้ที่หน้าตั้งค่าตรงนี้จริงๆเขาระบุว่าให้ reset device นะครับ reset device เนี่ยก็คือกดปุ่มที่ตัวอุปกรณ์ตัว Smart Plug ค้าง นะครับ ถามว่าจะดูยังไงดีนะครับ ดูตรงปกติที่ไฟกระพริบเป็นสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยฮะ จริงๆในนี้เขาบอกว่าพอกดค้าง ห้า วินาทีใช่ไหมแล้วก็ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้แต่ผมว่ามองเป็นสีส้มไม่รู้ตาบอดสีป่ะนะ <laughs> นะครับ กดค้างไปนะครับ คือบางคนอาจจะมีการตั้งค่าไปแล้วลืมหรืออะไรก็แล้ว แต่วิธีการอันนี้คือวิธีการรีเซ็ตกดค้าง ไฟมันจะดับไปแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่ กลายเป็นสีส้มๆกระพริบเนี่ยครับหรือว่าสีเหลืองกระพริบเนี่ย หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็ ติ๊กตรง operation confirm เนี่ยแล้วก็กด next แล้วก็ดูว่าชื่อ Wi-Fi ที่เราใช้เชื่อมต่อถูกไหม password ถูกต้องไหม อันนี้ผมจะเชื่อมต่อตัว Mesh Wi-Fi ของ Orbi ของ Netgear แล้วก็กด next นะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนนี้เขาแจ้งว่าให้ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็นชื่อนี้ชื่อของ Smart Plug จะปล่อยออกมาอีกทีหนึ่ง ก่อนนะครับ นี่จุงมี่ปลั๊กเนี่ยจุงมี่ <laughs> ตัวนี้นะครับ โอเค ลืมแจ้งนิดหนึ่งอุปกรณ์ที่ผมใช้ใช้ตอนนี้คือตัวอุปกรณ์ iPhone นั่นเองนะครับ เมื่อเชื่อมต่อกับจุงมี่เรียบร้อยแล้วอ่ะไปที่แอป Mi Home อีกทีหนึ่ง เจ้าตัวแอปก็จะทำการเชื่อมต่อระหว่างตัว Smart Plug กับตัว Router Wi-Fi ของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้สถานะไฟนะครับ จากสีส้มๆ ให้ดูใกล้ๆปึ๊บ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะก้มหน้าหน่อย กลายเป็นสีน้ำเงินไปเรียบร้อยแล้วชึบ โอเค นะครับ ระหว่างนี้ก็คือเขาเรียกว่ารอให้อุปกรณ์ตัว Smart Plug เนี่ยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เราเตอร์ของเรานะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่เห็น device add เรียบร้อย ก็ระบุว่าอยู่ห้องไหน สมมติ living room ก็ระบุไป นะครับ แล้วก็กด next จะตั้งชื่อไหมว่าเป็น Smart Plug Wi-Fi ต่อกับนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็กด next successful เรียบร้อยแล้วก็กด get start นะครับ power on นะครับ on off อ่ะลองกด on off พอ off ปุ๊บ นะครับ ไฟก็จะดับ เดี๋ยวผมให้เห็นภาพชัดๆดีกว่า อันนี้เห็นไหมครับ สมมติผม on ปึ๊บนี่เห็นไหมจะมีไฟติดขึ้นมาเลย สีฟ้าๆเห็นไหมครับ off นี่ตัดไฟเรียบร้อยนะครับ ก็ on นะประมาณนี้แล้วก็ตั้ง set time อันนี้จะบอกว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่แกะกล่องมาแล้วก็ทดสอบเลย ก็ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ ว่าเราจะให้ระบบไฟฟ้ามีอุปกรณ์ไฟฟ้ามาเชื่อมต่อปิดเปิดตอนไหน นะฮะ มี schedule time นี่ตัวนี้ countdown time โอเค อันนี้วิธีการ add แล้วก็วิธีวิธีการใช้งานนะครับ เท่านี้เองนะครับง่ายมากเลยทีเดียวเชื่อมต่อ Wi-Fi สังเกตไม่ได้ระบุว่าจะต้องไปเขาเรียกว่าเลือก hub แต่อย่างใดนะทีนี้มาดูนิดนึง ตัวนี้นะครับ พอกดตุ่มๆสามตุ่มเม็ดไข่ปลาเนี่ยมันจะมีเฟิร์มแวร์อัปเดตให้ นะครับ ถ้าอัปเดตเรียบร้อยแล้วก็มันก็จะหายไปก็ไม่ต้องไปยุ่งแต่อย่างใดนะโอเค
Okay.
นะครับ แค่นี้เองเป็นไงครับง่ายมากเลยทีเดียวนะครับแต่อย่าลืมนะครับข้อสำคัญต้องวางอุปกรณ์เนี่ยให้อยู่ในรัศมีของสัญญาณ Wi-Fi ที่ดีจริงๆอ่ะคลื่น สองจุดสี่ ก็ค่อนข้างที่จะทะลุทะลวงดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็อย่าให้ไปอยู่ปลายสัญญาณมากนักไม่งั้นมันจะมีความ delay นั่นเองทีนี้เดี๋ยวลอง ต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าดูสักหน่อยดีกว่านะว่าทำงานได้จริงไหมนะครับ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ <laughs> ผมว่าทุกบ้านน่าจะมีแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นพัดลมประเภทแบบไม่มีใบพัดกันแล้วเนาะ <laughs> นะครับเทคโนโลยีก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเสียบปลั๊กให้ดูลืมลืมนะครับปลั๊กที่ใช้อย่างที่บอกนะครับต้องเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะฮะถ้าเป็นขาแบนมันจะเสียบไม่ได้นะครับก็เสียบเข้าไปเลยนะครับสังเกตปั๊บ ตอนนี้ พัดลมยังเปิดติดให้ดูบนหน้าแอปพลิเคชันนะครับตัว device เพราะว่า เอ่อยัง on อยู่นั่นเองพัดลมเลยใช้งานได้นะ สมมุติว่ากดปิด ปั๊บ ปิดแล้ว นะครับพัดลมก็หยุด ปิดเรียบร้อย นะครับเปิด delay ประมาณ ประมาณหนึ่งวิแล้วกันนะเหมือนจะไม่ถึงหนึ่งวินาทีประมาณหนึ่งหนึ่งวินาทีฉะนั้นนะครับข้อสำคัญเลยนะครับพยายามให้ตัวอุปกรณ์ตัว Smart Plug เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ Wi-Fi ไว้จะเป็น ดีที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าไกลจริงๆก็อย่าให้ไกลมากแต่ถ้าไกลมากก็แนะนำให้หาตัวขยาย Wi-Fi นะครับเพื่อวางสัญญาณ Wi-Fi ให้ครอบคลุมเพราะว่าถ้าไกลมากๆผมว่า delay จะเยอะกว่านี้นะครับผม นะครับเพราะว่า Wi-Fi เนี่ยระยะทางยิ่งไกลเนาะ speed ก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับอันนี้กรณีอันนี้เวลาสั่งนี่คือสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตเลย นะครับ ผมลองดู ครับถ้าผมปิด Wi-Fi ในมือถือ จะได้รู้ว่าทำงานผ่านจริงๆคือทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตแหละนะฮะเพราะว่าตัวตัวมี่เนี่ย เขาจะไม่ได้ทำงานผ่านระบบ Wi-Fi ง่ายๆคือถ้าเน็ตดับก็จะ control อะไรไม่ได้นั่นเองนะลองไปดูไหม ปั๊บ เห็นไหมครับอันนี้ Wi-Fi บนมือถือเนี่ยเป็น สี่จี แล้วนะฮะ delay ค่อนข้างที่จะน้อยก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นตั้งค่าต่างๆได้ในนี้นะครับก็ตรง Automation เนี่ยเราก็เลือกตั้งค่าว่าอาจจะบอกว่าถ้ามี temperature ในบ้านเราอีกเหมือนตัวตัวมี temp หรือตัว Aqara อะไรประมาณนี้นะฮะ ตั้ง temp ให้อุณหภูมิสูงเกิน สามสิบห้า องศาปุ๊บพัดลมทำงานคำว่าพัดลมทำงานในที่นี้หมายถึงว่า พัดลมที่ต่อกับ smart plug นะครับไม่ใช่ว่าไปสั่งพัดลมโดยตรง <laughs> นะฮะตรงนี้ ก็เขาเรียกว่าไปเป็นลูกเล่นได้หลายๆอย่างนะครับบางคนอาจจะบอกว่าไปต่อกับปั๊มน้ำไปต่อกับอะไรว่าตั้งเวลารดน้ำในสวนอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าไปประยุกต์ใช้งานแล้วกันสำหรับ ตัว Home Automation ตัว Smart Plug ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับขออนุญาตปิดก่อนปั๊บ มันเชื่อมต่อโดยที่ใช้ Wi-Fi ในบ้านนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่ง gateway หรือว่าตัว hub นั่นเอง ฉะนั้นก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นตัวสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านเรานั่นเองนะครับ ผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ถ้าใครมีคำถามหรือมีข้อมูลอะไรสงสัยก็สอบถามมาเพิ่มใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้ามีอะไรดีๆจริงๆ อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ